ตอนที่ผ่านมาที่ตอนนั้นที่พี่ติดโควิดอ่ะ
โหฉันลุ้น ฉันลุ้นมากเลยรู้เปล่า
เออ
เออ
มาข่าวดี
ว่า
คือแบบ
มาข่าวดีก็คือมีลูกมาพร้อมกับข่าวที่น่าตกใจก็
เครียดมากเลยอ่ะ
โอ
คือเป็นโค้วิดติดโควิดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ใช่ คือจริงๆแล้วว่า ตอนนั้นหยาดก็ตกใจเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าหยาดก็คิดว่า คือตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงแรกๆเลยอะของรอบ3เนี่ยแล้วหยาดก็ไม่คิดว่า
อืม
เราจะติด
ครับ
อืม
ก็คือจริงๆอะคือเดาเอานะคะว่าน่าจะติดจากแฟนหยาดก็คือพี่เมฆ
อืม ครับ
เพราะว่าเขาได้มีโอกาสไปแจกการ์ด
อื
ออกไปแจกการ์ด
มไปแจกการ์ด
เพื่อนแจกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
อืม
มันมีคนที่เขาได้เจออะ
อืม
ตอนหลังมารู้ว่าเขาเป็น
อ
อ๋อื
ม
เราแล้วหยาดก็เลยคิดว่าเขาอะได้รับเชื้อมา
เออ
อืม
และเพราะว่าตัวหยาดอะหยาดไม่ได้ออกไปไหนละครหยาดอะ หยุดถ่ายตั้งแต่วันที่
ครับ
ครับ
1แล้วเพราะว่ามีคนที่กักตัว
อืมอืม
อืม
หยาดก็เลยอยู่แต่บ้านเนี่ยไม่ได้ออกไปไหน
อืม
อืม
หยาดก็เลยคิดว่าหยาดน่า จะติดมาจากเขา
ครับ
อืม
ทีนี้ตอนรู้ที่เรารู้ว่าเราติดโควิดติดเชื้อโควิดเรามีความกังวลเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าเราท้องอยู่ด้วยอ่ะ
เออ
18 สัปดาห์พอดีเลย
ใช่
16ตอนนั้น
16 สัปดาห์
16
16ตอนนั้น4 เดือนพอดี
ครับ
ครับ
ก็ถามว่ากังวลไหมกังวลค่ะกังวลแล้วจิตตกมาก
อืม อืม
แล้วก็แบบ คือมันยังไม่ได้มีข้อมูลเยอะกับเวลาเราอ่าน
ฮะ
อืมอืม
แล้วพอเราเข้าไปรักษาเราก็ต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมแล้วเรา
ครับ
ฮะ
ก็อ่านแต่ เสพข่าวอะจากมือถือ
อืม
ยิ่ง
อะ
ครับยิ่งดอยใหญ่เลย
เออ
เราก็ยิ่งนอยยิ่งเครียดแล้วก็
ยิ่งเครียดเลย
แต่สุดท้ายก็คือได้กำลังใจจากทุกคนที่มาเม้น
ฮะ
อืม
ใน IG นี่แหละอยากอ่านหมดแล้วก็คนที่ส่งมากำลังใจมา
ครับ
คนรอบตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณหมอ
อืม
พี่พยาบาลเขาให้กำลังใจทุกวัน
ฮะ
คุณหมอเขาว่ายังไงบ้างกับผู้ป่วยที่ติดโควิดแล้วมีภาวะท้องอยู่เนี่ย
ที่ติด มีลูกอยู่อ่ะ
เออ
เขา คือจริงๆแล้วอ่ะเขาก็บอกว่า แต่ละเคสเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย
ฮะ
อืม
คือหนึ่งเนี่ยนะคะมันจะต้องดูด้วยว่าอายุครรภ์กี่สัปดาห์
ครับ
อย่างของหยาดเนี่ยเกิน3 เดือนแล้วตอนนั้นเกิน3 เดือนเนี่ยก็คือ เด็กเขาจะมีความแข็งแรงขึ้นมา step หนึ่งละ
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้เกิน6 เดือนยังไม่ได้เกิน7
อืม
เดือนอะ
อืม
คือยังไม่ได้ไปไตรมาส3อะหยาดยังอยู่ไตรมาส2
อืม
อืม
คือพอไปไตรมาสสุดท้ายอะร่างกายคุณแม่เขาก็จะมีเอฟเฟกต์มีอะไรเยอะเ
เออเออ
อืม
ด็กด้วย
เออ
อ๋อ
หรือหยาดจะโชคดีที่หยาดก็ยังอยู่ที่ไตรมาส2
ครับ
อืม
แล้วก็ เรื่องยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราทานได้เป็นยาตามอาการ
อืม
ครับ
แล้วก็ยาต้านที่ลงปอดอะ เราก็ทานไม่ได้เพราะว่า
มีลูกอะเนาะ
เป็นยากินอะเป็นยากิน
จะมีผลต่อเด็ก
อ๋อ
ไม่ได้ต้องใช้เป็นยาที่
ฮะ
ยาเจาะเลือด
เขา
เป็นยาเขาเรียกอะไรอะยาใส่น้ำเกลือ
อ๋อ อ๋
เออ
ยาฉีดอะค่ะ
ยาฆ่าเชื้อ
อเออ
ครับ
โอ้แต่ก็โชคดีนะตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้วเรียบร้อย
อืม
หายแล้ว
ทรมานไหมแกตอนที่เป็นมันทรมานอยู่กี่วัน
เออตอนรักษาเป็นยังไงบ้าง
มันก็ ทรมานหยาดว่ามันเป็นด้านจิตใจ
ครับ
อืม
คือด้านร่างกายเนี่ยมันก็เป็นการที่เราต้องโดนเจาะนู่นเจาะนี่ มันก็เหมือนคนอื่นๆที่เจ็บอะเนาะแต่ว่าถ้ามันเป็นด้านจิตใจเราจะเครียดมากกว่า
ฮะ
อืม
น้องอยู่โรงพยาบาลกินนานแค่ไหนลูก
อืม
อยู่15วันค่ะ
โอ้โหเต็มแม็กเลย
15 วัน
แล้วก็ออกมาก็อยู่ที่บ้านอีก
15 วัน
กักอีกใช่
แต่ก็ได้กำลังใจจากพี่อินสตาแกรมที่เขาเม้นให้กำลังใจเราใช่ไหมครับ
แฟนแฟนๆที่ติดตามเรา
ใช่แล้วหยาดอยู่โรงพยาบาลอ่ะหยาดก็ อ่านทุกอันเลยเพราะว่าคนโทรมาเยอะมากแต่หยาดอะไม่มีแรง
อืม
เออ
อืม
ไม่มีแรงคุยกับใครเลย
โอ้เหรอ
มือเมยอย่างเงี้ยคือมันต้องใส่ไอ้พวกเนี้ยตลอด
มันใส่เครื่องยาฆ่าเชื้อ
เราก็ใช้อ่านเอาอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่อยากก็ไม่มีอาการอะไรที่รุนแรงมากก็คือแค่อ่อนเพลียเฉยๆเจ็บคอมีไหม
คือเวลามีอาการอ่ะหยาดก็ไม่รู้ว่าหยาดมีอาการเพราะว่าหยาดแพ้ท้อง
อืม
หรือว่า
อ๋อแยกไม่ออก
อ๋อใช่
ใช
แยกไม่อ่อกว่าอะไรกันแน่
เออว่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลอ่ะหนักนะคะก็คือไข้มันสูงมากเลย
อืม
สูงไปแบบ38หรืออะไรอย่างเงี้
อืม
ครับ
ยแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ อาเจียน
อืม
เยอะ
อืม
อืม
มาก ปวดหัวทุกอย่างแต่หยาดก็เลยคิดว่ามันรวมๆกับอาการที่คนท้องด้วยอ่ะ
อืม
ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะโควิดหรือว่าเป็นเพราะเราท้องกันแน่หลายอย่างรวมๆกัน
ใช่ค่ะ